คนลาวนะพี่น้องมาโด่งดังในประเทศไทยเนาะพูดภาษาไทย แต่กลับโดนหาข้อหาว่าขายชาติข้อหาว่า เป็นวัวลืมตีนนะพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องบัดสุภุสุคนคือจังคลิปนี้นะพี่น้องเดี๋ยวบยอดจะแปะขึ้นเมือง เป็นเป็นภาพที่บยอดแคปมานะพี่น้องเป็น อีกหนึ่งเรื่องราวนะที่คนลาวยังยังไม่มองข้ามนะคนลาวบางคน คนกลุ่มนี้บยอดเชื่อนะว่าเพิ่งมีโทรศัพท์ใช้เนาะแล้วก็คนที่แบบนี้นะไม่ค่อยเจริญหรอกเนาะไม่ไม่ค่อยมีตังค์ไม่ค่อยนั่นหรอกแต่คนเพิ่งเพิ่งซื้อโทรศัพท์ใช้เนาะ เพราะว่าธันวาสุริยจักรเนี่ย เขาเข้ามาเป็นนักแสดงในช่องเจ็ดสีเนาะอยู่ทางฝั่งประเทศไทยเนี่ย นานถึงสิบสี่ปีแล้วเนาะละครที่ บ่าวยอดจำได้ดีเนาะที่เขาแสดงนั่นก็คือลูกผู้ชายแม่ตะพดเนาะที่เป็น เด่นๆเลยนะที่บ่าวยอดได้เห็นเนาะเป็นเป็นรองนะพี่น้องเป็นเป็นพระเอกรองซึ่งหลายๆเรื่องมากที่เขาแสดงเนาะ แต่พอทีนี้บุคคลเหล่านี้ไปไหนหนึ่งแหละบ่าวยอดเชื่อว่าบุคคลเหล่านี้ยังไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือใช้นะเป็นเพราะแบบนี้แหละคนลาวอ่ะ ยังไม่ได้พัฒนาประเทศลาวไม่เจริญ เพราะพูดภาษาไทย ก็หาว่าขายชาติ หาว่าเป็นวัวลืมตีน เขามาแสดงในผืนแผ่นดินไทย เนาะ แล้วจะให้ไปพูดภาษาอะไร ภาษารัสเซียภาษาญี่ปุ่นเหรอ มาประเทศไทยมาทำมาหากินในประเทศไทยก็พูดภาษาไทยบ่าวยอดตอนนี้ก็พูดภาษาไทย เนาะ แล้วถ้าคนลาวกับคนลาวพูดภาษาอะไรก็ภาษาลาวเนาะเวลาเราทำงานกับนายจ้างไทยเราก็พูดภาษาไทย ที่หมายถึงเป็นภาษากลางเนาะเพราะว่าคนลาวฟังภาษาไทยออกเนาะ แล้วทำไมธันวาเขาถึงไม่พูด เนาะ เป็นภาษาลาวเพราะเขาไปออกรายการ ที่เป็นรายการของคนไทย เนาะและเป็นรายการดังด้วย แล้วถ้าเขามาหาพ่อแม่อยู่ทางฝั่งลาวเขาจะพูดภาษาอะไรเขาก็พูดภาษาลาวเนาะเออถ้าเขาพูดกับพ่อกับแม่เขาเนี่ย เป็นภาษาไทยเนี่ย ก็จะว่าอีกอย่างเนาะ เอออันนี้ถ้าอยากแซะอยากอะไรเนาะ ก็ว่าอีกอย่างแต่ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดเนาะแต่ถ้าหากว่าจะพูดแบบนี้มันยัง สามารถพูดได้หน่อยนะเออพูดกับพ่อกับแม่เป็นคนลาวทำไมพูดภาษาไทยทำไมพูดภาษาอังกฤษพ่อแม่ไม่รู้เรื่องสมมติว่าเนาะอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งแต่นี่เขาพูด กับคนไทยเนาะ แล้วจะบอกแล้วจะบอกว่าเขาเป็นคนวัวลืมตีนได้ยังไง ซึ่งเขาอยู่ในวงการนักแสดงเนี่ยมาถึง สิบสี่ ปี พวกคุณไปอยู่ไหน พวกคุณไม่รู้เขาก็แสดงเขาก็พูดภาษาไทยตลอดเนาะ ทุกคนอื่นนะคนเป็นร้อยชีวิตพูดภาษาไทยหมด คุณจะไปพูดภาษาลาวเราก็จะเข้าใจเหรอ ไม่ใช่ว่าคนไทยเนี่ยเขาจะเข้าใจภาษาลาวทั้งหมดนะ เนาะ บ่ได้เนาะ กินกินข้าว เขาได้แต่ซ้ำนี้เนาะ บางคนเขาก็ฟังออกแค่เท่านี้จริงๆเนาะ คนไทยไม่ใช่ว่าคนไทยทุกคนจะฟังภาษาลาวออกหมดทุกคนไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่ ให้คิดดีๆว่าเขาอะไปทำงานกับคนไทย ถ้าหากว่าพูดภาษาไทยแล้วผิดเนาะ พูดภาษาอื่นก็ต้องผิดด้วยเนาะ แล้วทำไมพวกคุณจะมาเจาะจงกับคนไทยเนี่ย ซึ่งในพฤติกรรมในการที่บ่าวยอดได้เห็นนะครับ มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนลาวนะไม่เคยปล่อยวาง คนแบบไหนไม่เคยปล่อยวาง โดยเฉพาะคนที่เรียนหนังสือ หรือว่าอาจจะเรียนสูงๆ อคติกับคนไทย อคติกับประเทศไทย แล้วชื่นชมเวียดนาม ชื่นชมกัมพูชา อะไรเนาะ บ่าวยอดยังงงนะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยช่วยเหลือตลอดเนาะ ช่วยเหลือตลอด แล้วทำไมถึงมาอคติดูหมิ่นดูแคลนการพูดภาษาไทยบอกว่าขายชาติ ทุกคนมาประเทศไทยมันก็ขายชาติหมดแหละเนาะ บ่าวยอดเองก็ขายชาติที่มาทำงานในประเทศไทย แล้วไปให้ทำงานที่ไหนเนาะ ไปทำงานบนหัวพ่อมึงเหรอ ซึ่งในเรื่องราวเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนลาวคนไทย ถ้าเราพูดได้แล้วถ้าถ้าพูดได้เหมือนคนไทยนะ ถ้าเขาพูดภาษาลาวได้ เขาไปทางสปปลาว เขาก็ต้องพูดภาษาลาวเนาะ เขาถ้าเขาพูดเป็นนะ เขาพูดได้บางคนเนาะ แต่ถ้าเขาพูดไม่ได้เขาพูดภาษาไทย เพราะว่าเราเข้าใจอยู่แล้ว คนลาวดูทีวีไทยสื่อไทย เราก็เข้าใจหมดทุกอย่าง แต่ถ้าคนไทยบางคนเขาพูดไม่ได้เขาก็พูดภาษาไทย บางคนเขาพูดภาษาลาวได้เขาก็พูดภาษาลาว มันไม่มีการขายชาติหรอกเนาะ แต่มีแต่พวกคนนั่นแหละ ที่หาด่าคนอื่นว่าเป็นวัวลืมตีนบ้าง แล้วพวกคุณทำอะไรเนาะ เพื่อสังคมบ้าง ทำอะไรเพื่อผลประโยชน์บ้าง หรือว่าตีมาแขะคนอื่นเนาะ การที่ทำมาหากินในประเทศไทยเนาะ ไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งโนเนม เขามาอยู่เป็นสิบกว่าปีแล้ว จนเป็นดาราระดับต้นๆเลยนะเนาะ เป็นแถวหน้าของเมืองไทยเลย ซึ่งที่แรกบ่าวยอดก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเนี่ยเป็นคนลาวเนาะบ่าวยอดเพิ่งมารู้เนี่ยประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว ที่มารู้ว่าเออเขาเป็นคนลาวเนาะ เขาได้เจอกับ พี่เอเนาะอยู่ที่เวียงจันทน์นะพี่น้องเขาคน คนปักเซเนาะพี่น้องซึ่ง ในการที่คนเรามาทำมาหากินในประเทศไทยเนาะพูดภาษาไทยมันก็ เป็นสิ่งดีนะที่เราพูดภาษา ได้เนาะคุยรู้เรื่อง เพราะฉะนั้นการที่พูดภาษาไทยเนาะหรือว่าการให้สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็ เป็นสิ่งดีและเป็นสิ่งที่เราควรจะทำด้วย เพราะว่ารายการที่เขาไปออกก็เป็นรายการไทย สื่อทีวีก็ทีวีไทยไม่ใช่ว่าเออถ้าไปออกรายการยูทูบเบอร์ลาว แน่นอนเขาก็ต้องพูดลาวก็เหมือนดาราอีสานเนาะดาราที่เป็นคนอีสานที่เขามาแสดงในกรุงเทพเวลาพอเขาออกไปข้างนอกเนาะเขาไปเจอ กับไอ้ยูทูบเบอร์เนาะทีมงานที่แบบว่าเป็นคนอีสาน เขาก็พูดภาษาอีสานเนาะ มันก็ตามช่องเนาะว่าซั่นนะเป็นตาม ตามตามช่องไปเนาะว่าเออช่องนี้ เขาต้องการแบบไหนเนาะหรือว่าคนดูเนี่ย เขาชอบดูแบบไหนเนาะหรือว่า คนที่จะสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะสัมภาษณ์ภาษาลาวได้ไหมเราก็จะอยากให้อยากให้ทุกคนรู้ว่าเออการที่พูดภาษาไทยเนี่ยมันมัน มันไม่ได้แย่นะแต่มันเป็นสิ่งดีนะบ่าวยอดก็ขอขอบคุณพื้นแผ่นดินไทยนะ ที่ให้โอกาสบ่าวยอดได้มามีโอกาสได้พูดภาษาไทยตอนบ่าวยอดอยู่บ้านบ่าวยอดก็ได้แค่ฟังพูดไม่เป็นเนาะแต่พอมาแล้วเออเราก็พูดได้เนาะไม่จำเป็นต้องว่าเออมาพูดแล้วก็ขายชาตินู่นนั่นนี่ไม่ใช่เนาะ ทุกๆอย่าง มันมี สิ่งมันมีมูลมีที่มาที่ไปที่เขาพูดไม่ใช่ว่าเขาไปพูดกับตากับยายอยู่ฝั่งลาวเออยายฟังไม่เข้าใจนู่นนั่นนี่ไม่ใช่ เขาพูดในรายการทีวีเนาะ นี่แหละคืออคติของคนลาวนะคนไทยคิดเห็นแบบใดก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้นะบ่าวยอดก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยที่ให้การติดตามและรับชมนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้บ่าวยอดจะขอลาพี่และน้องทุกคนพี่น้องสวัสดีครับ